สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ล้อวัดระยะนะครับ ยี่ห้อ Bosch รุ่น GWM 32 สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ กระเป๋าเก็บ 1 อันนะครับ เป็นของยี่ห้อ Bosch เลยกระเป๋า ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ ผมให้ดูถ่ายคร่าวๆตรงนี้ก่อน ตัวเครื่องตัวนี้นะสามารถดึงชักเพิ่มความยาวได้จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งให้ดูหน่อยไปนึงผมจะถ่ายคร่าวๆก่อนตั้งก่อน ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับวาง เนี่ยครับ ตั้งปุ๊บเวลาเราเข็นถึงระยะเราก็กดขาตั้งขึ้นมาได้ แล้วก็จะมีตัวเลขบอกนะครับ ความยาวเท่าไหร่ เวลาเรากดนะครับ เราหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองหมุนให้ดูก่อนตัวเลขมันจะวิ่งตามไปเรื่อยๆ หมุนก่อน ให้ตัวเลขมันขึ้นก่อน ตัวเลขก็จะวิ่งนะครับโอเคเดี๋ยวยกกลับมาที่เดิม เรากดปุ่ม reset นะครับ กดง่ายๆปุ๊บมันก็จะ reset กลับไปศูนย์เหมือนเดิมพอละ โอเค แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ด้ามมันสามารถยก ขึ้นสูงได้นะครับเราปลด แล้วก็ยกขึ้นไปสุดเลยทุกอัน ล็อกด้วย โอเคเดี๋ยวตั้งกลับขึ้นยกมาวางพื้น ยกมาวางพื้น อันนี้คือความสูงนะครับของ แท่น โอเคเดี๋ยวยกกลับไปที่เดิม เดี๋ยวเราปลดล็อกเลย กดปลดล็อกง่ายๆนะครับ เราก็ปลดสีแดงออก ก็ดึงลงมา แล้วก็ล็อกเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่ลูซี่หมุนรอบ หมุนเครื่องหมุน โอเคจะให้ดูรอบๆเครื่อง นี่ครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ